ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ในการทอดไข่ให้ฟองฟูนะครับ เตรียมไข่นะครับ นาทีมจะเตรียมไข่อยู่ 5 ฟองนะครับผม ต่อมานะครับ ก็ใส่ส่วนผสมนะครับ เครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีหัวหอมนะครับ แล้วก็ซอสนะครับ จากนั้นก็ตีนะครับ
เพื่อที่จะเอาไปทอดนะครับ
คนหรือว่าตีไข่ให้ละลายนะครับนะ พร้อมที่จะทอดนะครับผม
ตีแบบบางๆ ครับ มะนาวใส่ด้วยนะครับ บีบมะนาวใส่ ทีนี้ก็เป็นการใส่ลงไปในหม้อนะครับ กระทะนะ จะใส่ไข่เจียวลงไปในกระทะนะครับ
Wow.
ไข่ก็จะฟองฟูนะครับ